เออใจเย็นใจเย็น ยังไม่พร้อมไม่พร้อม นักมวยไม่พร้อมเลย ยกที่หนึ่งครับ เออ เอออย่าพลาดอย่าพลาดอย่าพลาดเออ เออเข่าเข่า เบาไปเบาไป แรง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  แรงแรงหน่อย
ด้านล่างมีการส่งเสียงเชียร์ให้ต่อยแรงๆด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่ามีอะไรภายในกันหรือเปล่า
เอาอีกเอาอีก เออ เออ ไม่สมจริงไม่สมจริง เออ สวยสวยสวย เป๊ะเป๊ะ โอ้ เออเริ่มเหนื่อยแล้ว พี่เขาโอ้ พอยัง ไม่ตายไม่ตายเลย เอ้ โอเค
เรียบร้อยนะคะสำหรับการแสดงความสามารถนะคะต่อยมวยนะคะ